เอมี่อวดลีลากินโอมากาเสะเซ็กซี่แรงจนสามีนั้นเก็บอาการไม่อยู่จัดหนักแน่นอนจ้า เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับนั้นเชียร์ว่าเมื่อไรจะมีทายาทกันสักทีล่ะคะสำหรับคู่ของเอมี่กลิ่นประทุมและหนุ่มซีซีศิวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้เองทั้งคู่ประกาศข่าวดี พร้อมจะมีเบบีตัวน้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนี้สาวเอมี่เลยโชว์ลีลากินโอมากาเสะจนซีนั้นทนไม่ไหวเลยแหละค่ะ ซึ่งในช่วงที่กักตัวโควิดมาหลายเดือนแบบนี้หลายคนก็โหยหาการออกไปข้างนอกเป็นอย่างมากค่ะ สาวเอมมี่เองก็เป็นหนึ่งสาวที่รอเวลาอยากจะไปกินไปเที่ยวข้างนอกบ้าง ล่าสุดหลังจากที่ร้านอาหารนั้นเริ่มเปิด เลยพาเพื่อนๆ ไปกินโอมากาเสะที่รอคอยมาสามเดือน สาวเอมมี่เขาก็ขอโชว์ลีลากินโอมากาเสะจนคุณสามีเขาทนไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ดูเหมือนจะได้มีเบบีตัวน้อยมาไวๆแน่นอนละค่ะ